สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาตอนนี้ผมอยู่ถึงทางหลวงหมายเลขอหย่างบ่รู้แต่ผมอยู่ถึงสะพานสารสินอย่าลงเฝ้าอย่าเฝ้าลง <laughs> นะสะพานสารสินจังหวัดข้างหลังผมก็คือจังหวัดภูเก็ตทุกคน เดี๋ยวจะพาเบิ้งภาพมุมสูงบรรยากาศนี้นี่คือสะพานสารสินนั้นนะไปเบิ้งทุกคนสวยงามมากๆนะสะพานสารสินนี่ ผมจะพาทุกคนบินเบิ้งมุมสูงตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์นี่ สวยงามป่ะทุกคน สะพานรักสารสิน ระหว่างจังหวัดก็คือจังหวัดพังงากับจังหวัดภูเก็ตทุกคน สวยงามบ่สวยงามบ่คิดฮอด FC แฟนเพจบ่ได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งโดนโดนบ่ได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งหลายมือนี่ด้านซ้ายมือนี่คือจังหวัดภูเก็ตนี่ทุกคนจังหวัดภูเก็ต ปีน บึ๊บมาฟังพี่ นี่คือจังหวัดพังงาหันนะอยู่สองจังหวัดเลยตอนนี้ เพิ่นบอกว่า รอยเขตหรือเขตระหว่างจังหวัดก็คือ ตรงนี้เลย มองโดมตรงกลางๆกันไว้ทุกคน ที่ผมยืนอยู่เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือ แบ่งเขตระหว่างจังหวัดพังงากับจังหวัดภูเก็ตถ่ายคลิปสั้นๆในเบิ้งพี่น้อง นี่ กดแต่ติดตาม เดี๋ยวมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ้ง เที่ยวจังหวัดภูเก็ต ผมไปได้แน่นะผมไปได้แน่อันนี้ก็เฮ็ดคลิปสั้นๆนี่วันที่25ถ่ายคลิปนี่ก็บ่าย2 โมงแล้ว
Battery level
บ่าย 2แล้วบ่าย 2 แล้ว
The aircraft will go to the home point in 10 seconds.
เอาเดี๋ยวจะไป ลุยเที่ยวถ่ายคลิป บรรยากาศถนนไทยแลนด์ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมในจังหวัดภูเก็ตครับผมสำหรับคลิปนี้นั้นแบตมือแล้วโอ้ยตลอดเลย เวลาจะอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับแบตมือตลอดเลยสวัสดีครับ